ไม่ใช่สิ
อาจารย์แม่แกล้งเปล่าวะ
เอาที่เราได้สิเอาเอาที่เราได้สิเมื่อกี้ที่ฟังจากแม่สรุปทั้งหมดว่า เราจะทำให้เราจะทำสถาบัน
ว่าแม่อยากจะสร้าง
อืม
พัฒนาต่อยอดตรงเนี้ยจากกลุ่มที่เราเป็นศาสตร์อาสากลุ่มนักเรียนครูอาสาเนี่ยขึ้นไปเป็นสถาบัน
อืม อือหือ
นะครับ เพื่อยกระดับในการรองรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพื่อหนึ่งก็คือเพื่อเพื่อสร้างมาตรฐานให้กับตัวเราด้วย
อืม
แล้วก็เอ่อให้มันมีหลักมีเกณฑ์มากขึ้น สร้างความน่าเชื่อถือนะครับเพื่อให้ต่อไปเนี่ยเราจะได้สามารถสร้างอาชีพ
อืม อืม
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วย แล้วก็รวมถึงว่าคนข้างนอกที่เขาจะเข้ามา เขาก็จะได้สามารถเข้ามาได้ง่ายขึ้น
อืม
จะได้รู้ว่าสถาบันต่อไปมันเป็นสถาบันเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่ามีหลักสูตรมีอะไรที่รองรับเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
อืม
มันก็จะสามารถทำให้ต่อยอดสถาบันตรงเนี้ยมันสามารถไปได้ถึงระดับประเทศระดับชาติระดับโลกไปได้เลยนะครับก็อยากจะทำตรงนี้เพื่อให้มัน
อืม ค่ะ
ขึ้นมา
ขอบคุณค่ะ
สร้างขึ้นมา
พอดีไหมคะ หรือว่า
เหลือ
เหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งนาทีเจ็ด
โอ้ เหลือหนึ่งนาทีแน่ มีอะไรอยากจะเสริมเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
งั้นยกยอดไปให้น้องแบม น้องแบมก็จะได้เป็นสามนาที
ดีจังเลยครับ
<laughs>
น้องแบมอยาก